โยโยโยบ่ายสามตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวครับ สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางกดติดตามกันหรือยังนะครับ ก่อนอื่นฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับแอปเช็คผลบอลใหม่จาก เอส ซี ซี ครับ เอส ซี ซี Live Score นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์วิธีการดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเช็คผลบอลรวดเร็วทันใจก่อนใครนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลน์แอดของเรา วี ไอ พี เค แอล เอ็น ครับ เอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาเที่ยงคืนฟุตบอลลีกของเดนมาร์กนอร์เจแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับลิงบี้นะครับนอร์เจแลนด์เนี่ยฟอร์มดีมากนะครับ ออกสตาร์ทชนะมา สอง นัดรวด เกมล่าสุดบุกชนะทีมแกร่งอย่างบรอนบี้มา สามหนึ่ง นะครับ สาม แนวรุกมีแมตต์ฮันเซนโมฮัมเหม็ดดิโอมันเดครับ ตัวรุกชาวไอวอรี่โคสต์รวมไปถึงจาคอบคริสเตนเซนนะครับ เจอกับลิงบี้เล่นมา สอง นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกมล่าสุดบุกแพ้ฮอร์เซนมา ศูนย์หนึ่ง นะครับ มีรัสมุส พีเตอร์เซนคุมตรงกลาง คู่กองหน้าเป็นมาเทียสคริสเตนเซนเล่นกับเอมิลเนนเซนนะครับ เจอกัน สอง ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่านอร์ทเจแลนด์ชนะไปกลับเลยครับ เกมในบ้านถล่ม สี่หนึ่ง เกมเยือนบุกถล่ม สามศูนย์ นะครับลิงบี้เนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับขึ้นมาบนลีกสูงสุดนะครับ หลังจากที่จบด้วยรองแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งฤดูกาลที่แล้วครับ ผมดูแล้วเนี่ยทั้งเกรดบอลฟอร์มการเล่นแล้วก็ความเป็นเจ้าถิ่นนะครับนอร์ทเจแลนด์เหนือกว่าทุกรูปแบบครับ เกมนี้เล่นในบ้านด้วย ดูทรงแล้วน่าจะเก็บชัยชนะต่อเนื่องเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกันนะครับ คู่นี้เชียร์บอลต่ออย่างนอร์ทเจแลนด์ครับ จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับ ให้เชียร์นอร์ทเจแลนด์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย